สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจหล้ากลับมาพบกันในช่วงของดวงประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ดวงเราจะเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา กดไลค์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกันในหน้าเพจของดูดวงกับอาจารย์หนุ่มนะครับติดตามรายการนี้ได้นะครับทุกคืนวันจันทร์นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งเป็นรายการที่เราจะอัปเดตขึ้นไปสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเรา มาเริ่มกันวันอังคารนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไป ฟังธรรมที่วัดหลวงปู่พุทธอิสระนะครับไป ทำบุญในเรื่องของวัน อาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาด้วยนะครับนำบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยกันละกันครับ เอาละครับมาเริ่มดวงกันนะครับอาทิตย์นี้เริ่มกันจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นะครับได้ไพ่เจ็ดถ้วยครับโครงการต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้งานต่างๆมันจะเป็นโครงการในฝันเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปตั้งเป้าหมายอย่าไปตั้งอะไรให้มันเยอะ นะครับในเรื่องของความรักนะ คิดได้หวังได้นะครับแต่ว่าเผื่อใจไว้เจ็บไว้หน่อยก็ดีนะครับมันจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับอะไรที่เรา หวังมากเกินไปนะครับมักจะผิดหวังเป็นของธรรมดาครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับได้ไพ่นะครับ อ่าได้ไพ่สองเหรียญนะครับวันจันทร์นั้นได้ไพ่สองเหรียญต้องบอกว่า ในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมีการเงินที่ค่อนข้างจะนะครับหมุนนะเงินเก็บไม่ค่อยมีมีแต่เงินหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆครับเพราะถ้าไม่งั้นแล้วถ้าหมุนไม่ทันแล้วมันจะแย่คุณผู้ฟัง ในเรื่องของความรักการงานนะครับย่อมมีเงินเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเงินไม่มานางไม่มองนั่นเองนะครับก็ อยากให้ระวังกันให้ดีในเรื่องของการใช้เงินนะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ นะฮะท่านที่เกิดวันอังคารครับนะท่านที่เกิดวันอังคารโอ้โหนะครับ ได้ไพ่นะหกเหรียญนะครับได้ไพ่หกเหรียญนะครับไพ่ใบนี้ ถ้าอยู่ในดวงชะตาใครแล้วนะครับจะมีการใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับระมัดระวังให้ดีด้วยนะครับการใช้เงินของท่านมักจะเป็นไปด้วยความประมาทนะครับระวังจะขาดมือระวังจะใช้จ่ายแบบไม่ทันนะครับช่วงนี้ท่านที่เกิดวันอังคารต้องมีแผนในการเก็บเงินนะครับแนะนำให้ไปทำบุญนะครับถวายค่าน้ำค่าไฟกับวัดแล้วจะทำให้ทุกอย่างหนักจะกลายเป็นเบาครับ ท่านที่เกิดวันพุธครับนะฮะเรามาดูกันท่านที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไร นะครับท่านที่เกิดวันพุธเป็น Queen of Cup นะฮะคือเทพเจ้าแห่งการรอคอยเป็นไพ่แห่งการรอคอยนะฮะ ไม่ว่าท่านจะสมัครงานการงานการเงินความรักช่วงนี้ต้องรอไปก่อนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องรอเวลาครับในอาทิตย์นี้เนี่ย ความหวังที่ท่านคิดเอาไว้จะเลื่อนขั้นเงินเดือนหรืออะไรจะแล้วแต่นะครับยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายแต่ต้องรอครับนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังการมีปากมีเสียงมีปัญหากับนะครับคนใกล้ชิดมิตรบริวารนะครับหรือท่านที่มีลูกน้องนะครับพึงจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ภาษาและคำพูดในการสั่งงานนะครับพูดร้ายจะกลายเป็นดีอ่าไม่ใช่พูดดีจะตีเป็นร้ายนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาจะพูดอะไรนิดนึงต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าโอกาสที่จะผิดพลาดในการสื่อสารมีสูงนะครับก็ไตร่ตรองซะก่อนค่อยพูดนะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับเรามาดูท่านที่เกิดวันศุกร์กันสำหรับอาทิตย์นี้สำหรับเดือนนี้นะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์อ่ะนะฮะ นิดหนึ่งนะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับนะช่วงนี้เขาบอกโชคลาภทั้งหลายนั้นได้จากตัวของคุณเองนะครับโชคลาภทั้งหลายนั้นได้จากตัวของคุณเองคือ นะครับช่วงนี้ วันศุกร์เป็น การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเจ้าทั้งหลายคอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับแต่ตัวคุณเองจะต้องมีการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนานั่นเหมาะกับช่วงเข้าพรรษาทีเดียวนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับถือศีลบำเพ็ญบารมีและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ท่านที่เกิดวัน เสาร์ครับนะฮะ The The Hangman นะครับต้องมีการถือศีลต้องมีการบำเพ็ญบารมีนะครับถึงจะอยู่รอดปลอดภัยส่วนนะครับ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่แห่งการบูชายัญหรือไพ่แห่งความเครียดคุณอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคที่หนักหน่วงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้นั่งสมาธินะครับให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับ ให้นะครับถือศีลภาวนาในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยช่วงเจ็ดวันนี้อาจจะถือว่าเออจะทานมั่งอะไรว่าไปนะครับจะทำให้คุณนั้นพบกับ สิ่งที่ดีในชีวิตครับ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับได้ไพ่สามถ้วยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่างานต่างๆก็หนักนิดนึงแต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมฮะสามถ้วยนี่คือการเฉลิมฉลองคุณจะมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้ามคุณจะมีโชคมีลาภจากคนที่ใกล้ชิดของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความรักอาจจะสมหวังนะครับนะถ้าเป็นช่วงความรักนะฮะดูแล้วนะน่าจะสมหวังพอสมควรนะครับแต่ถ้าพูดถึงการงานแล้วก็เหนื่อยนิดนึงแต่เหนื่อยแล้วได้ตังค์ก็เหนื่อยไปเถอะครับอ่านะฮะ ก็ฝากแง่คิดไว้สักนิดนึงครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของดวงประจำสัปดาห์นะครับ ดวงประจำสัปดาห์นั้นผมต้องบอกว่ามันมีผลภายในแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลตลอดชีวิตของเราเพราะนั้นหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาหรือหลายท่านถามว่าดวงนี้มันจะมีผลทั้งปีไหมไม่ใช่นะครับมีผลเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับจนถึงยี่สิบเก้านะครับแล้วพอหลังเที่ยงคืนยี่สิบเก้าเราค่อยมาอัปเดตดวงกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับก็ในช่วงเข้าพรรษาอยากจะฝากแง่คิดว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ในศาสนาพุทธของเรานะครับ มีคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนธรรมจักรนะครับในการขับเคลื่อน วงจรของศาสนาเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธแล้วก็ ขอให้รักและศรัทธาในศาสนาของเราชีวิตของเราก็จะก้าวไปในสิ่งที่ดีวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคืนวันจันทร์หลังเที่ยงคืนนะครับห้าทุ่มครึ่งนะโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขอย่าลืมติดตามเข้ามาดูกันในดูดวงกับอาจารย์หนุ่มทักษะพยากรณ์ใน Facebook หน้าเพจของผมนะครับมากดไลค์กันให้เยอะๆนะครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ